วิดีโอที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ บันทึกด้วยกล้องหน้ามือถือ Honor Magic 7 Pro 5G ครับ แต่ว่าตอนที่เราบันทึกเนี่ยเราลองใช้ไมค์ของตัวกล้องเลยครับ เราอยู่ริมทะเลนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าเสียงเนี่ยมันจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะฮะแนะนำให้ใช้ไมค์ดีกว่า แต่ว่าภาพที่ออกมาสวยเลยครับ วันนี้ก็มาอยู่กับมือถือ Honor Magic 7 Pro 5G ครับ มือถือที่มาพร้อมกับกล้องดีๆนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้มือถือเรือธงกล้องดีวิดีโอดีนะฮะ ก็จะมี AI เข้ามาช่วยครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับกล้อง 50 ล้านพิกเซลนะครับ telephoto 200 ล้านพิกเซลนะฮะ กล้องมุมกว้าง 50 ล้านพิกเซล แล้วก็กล้องเซลฟี่ 50 ล้านพิกเซลครับ จะมาพร้อมกับการซูม 3 เท่า Optical Zoom นะครับ 6 เท่า Seamless Zoom แล้วก็ 100 เท่า Digital Zoom ครับ การออกแบบต่างๆ งานประกอบดีเลยครับ แล้วก็มาพร้อมกับเคสอยู่ในกล่องเลยครับ จะมาพร้อมกับ ลำโพงคู่ฮะ คือเสียงแบบ surround เลยครับ ส่วนหน้าจอ 6.8 นิ้วนะครับ แล้วก็งานประกอบต่างๆ ถือว่าทำได้ดีแล้วเราก็ประทับใจครับ แล้วก็การใช้งานถือว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้มือถือดีๆนะครับ เครื่องออกแบบมาได้แข็งแกร่ง รองรับ IP68 แล้วก็ IP69 AI Deepfake Detection น่าสนใจมากครับ เพราะว่าใช้ในการป้องกันมิจฉาชีพเวลาที่วิดีโอมาปลอมแปลงคนอื่นเนี่ยมาหลอกเรานะครับ ตัวนี้ครับจะเป็นการ detect ว่าเป็นการใช้ Deepfake หรือว่าเทคโนโลยีในการปลอมแปลงใบหน้าครับ ก็มีการติดตั้งก่อนล่วงหน้าครับสอบการถ่ายภาพตอนที่นั่งเรือนะครับ ที่มีการเคลื่อนไหวตลอดเวลานะครับ ก็จะเป็นการทดสอบในการถ่ายภาพในการซูมฮะ โดยรองรับการซูมที่เป็นมุมกว้างนะครับ 0.6 เท่านะครับ แล้วก็ 1 เท่าครับจะเป็น Optical Zoom นะฮะ 2 เท่า 3 เท่า Optical Zoom นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น 6 เท่าเนี่ยจะเป็น Seamless Zoom ละนะครับ แล้วเราก็สามารถกดซูมไปเรื่อยๆ จนถึง 100 เท่าจะเป็น Digital Zoom ครับ นี่ครับ อันนี้คือตอนที่เราซูมเนี่ยมันจะมีตัวกรอบให้ดูนะครับว่ามันซูมไปถึงตรงไหนนะฮะ แล้วก็พอกดถ่ายปุ๊บเนี่ย รายละเอียดถือได้ว่าทำได้ดีมากๆเลยครับ ก็คือมันไม่ฟุ้งนะครับ แล้วมันไม่ คือ AI มันเก่งนะครับ รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นวุ้นๆอย่างเงี้ยครับ นี่ครับ เราลองถ่ายดูครับ ในขณะที่เรือยังวิ่งอยู่นะฮะ เห็นไหมฮะ เราจะ มีการเคลื่อนไหวตลอดเวลานะครับ แต่ว่าเอาจริงๆ แนะนำให้ใช้ขาตั้งกล้องดีกว่า แต่อันนี้เป็นการทดสอบนะครับว่าในการใช้งานเนี่ย ถ้าอยู่บนเรือนะครับ มีการถ่ายภาพต่างๆ เป็นยังไงนะฮะ อันนี้ลองซูมเข้าไปอีกทีหนึ่งนะ นี่ จริงๆ เนี่ย คือตรงนี้ก็ถือได้ว่าทำได้ดีเลยล่ะ แล้วก็เราก็ประทับใจเพราะว่าปกติเวลาซูมเข้าไปเนี่ย สิ่งที่เราเจอมักจะเป็นเรื่องของภาพที่มัน ค่อนข้างที่จะมืดลงนะฮะ หรือไม่ก็แบบว่าอาจจะดูสีเพี้ยนไปอะไรแบบนี้นะฮะ นี่ นี่ครับ สวยเลยเห็นไหมฮะแต่มืออาจจะไม่แม่นนะฮะ นี่เห็นไหมละเอียดดีมาก คือแบบว่าซูมแล้วประทับใจ แต่ว่าหลายๆคนถ้าเกิดว่าเอาไปซูมเนี่ย จริงๆ อาจจะไม่ใช้ 100 เท่าหรอกนะครับ จริงๆ ถ้า 10 เท่าก็ถือว่า ดีแล้วล่ะนะครับ นี่ฮะอันนี้คือซูมเข้าไปนะฮะก็เอามาแนะนำกันนะสำหรับคนที่อยากจะหามือถือที่มี AI เก่งๆนะครับ กล้อง DVOD นะครับ อยากจะได้มือถือเรือธงนะครับ ในราคา 35,990 บาทนะครับ น่าสนใจมาก Honor Magic 7 Pro 5G ครับ